ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ขอบคุณและให้กำลังใจสื่อมวลชนจังหวัดลพบุรี ในโอกาสวันนักข่าวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันเสาร์ที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายนิวัฒน์ รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ขอบคุณและให้กำลังใจสื่อมวลชนในจังหวัดลพบุรี เนื่องในโอกาสวันนักข่าวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายพีรพล ปานเกลียว นายกสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วย สื่อมวลชนในจังหวัดลพบุรี ร่วมกันจัดกิจกรรมทำบุญถวายภัตตาหารเพลพระสงฆ์หกรูป เพื่อความเป็นสิริมงคล และอุทิศส่วนกุศลให้แก่สื่อมวลชนในจังหวัดลพบุรีที่ร่วงลับไปแล้ว โดยผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้แสดงความยินดีและขอบคุณนักข่าวจังหวัดลพบุรีที่ได้สนับสนุนและขับเคลื่อนนโยบายของจังหวัดในด้านต่างๆ รวมทั้งสนับสนุนการประชาสัมพันธ์การขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงต่างๆ ที่มอบหมายมายังหน่วยงานให้ดำเนินการในพื้นที่อย่างต่อเนื่องในทุกรูปแบบทุกแขนง รวมทั้งขอบคุณที่ได้สะท้อนมุมมองต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่มาให้ทางจังหวัดได้รับทราบ ทั้งนี้ได้มีแขกผู้มีเกียรติเข้ามาร่วมงานในครั้งนี้ มีดังต่อไปนี้ นางสาวมาริกาเจรพันธ์วานิช สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรี นายสิทธิชัยหล่อประสงค์สุข อดีตสมาชิกสภาจังหวัดลพบุรี และอดีตรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายวรวิทย์วงศ์สุวรรณ อดีตสมาชิกสภาลพบุรี หรือสว เนื่องจากนักข่าว เป็นผู้ที่อยู่ใกล้ชิดและสัมผัสกับแหล่งข้อมูลและประชาชน ถือว่าเป็นประโยชน์ในการพัฒนาจังหวัดลพบุรี และเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อพี่น้องประชาชนชาวลพบุรี และขอให้กำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่นักข่าวหรือสื่อมวลชนด้วยความมุ่งมั่นในจุดยืนคือประโยชน์ต่อสังคมและประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนต่อไป นายพีรพล ปานเกลียว นายกสมาคมสื่อมวลชนลพบุรีกล่าวว่า การจัดงานวันนักข่าวนี้เป็นการจัดแบบเรียบง่ายและไม่แออัดดังเช่นทุกปี เพราะเป็นที่ทราบกันดีว่าในช่วงนี้กำลังอยู่การระหว่างแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบ สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยและใกล้เคียง พวกเราชาวสื่อมวลชนลพบุรีจะไม่ประมาทการ์ดไม่ตก ทั้งสื่อมวลชนลพบุรีจึงจัดงานวันนักข่าวแบบ New Normal และเรียบง่ายดังกล่าว สำหรับวันนักข่าวหรือวันสื่อสารมวลชนแห่งชาติ ซึ่งในประเทศไทยตรงกับวันที่ ห้า มีนาคมของทุกปี ซึ่งตรงกับวันสถาปนาสมาคมนักข่าวแห่งประเทศไทย หรือสมาคมนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยในปัจจุบันนะครับ นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าว เอ เอ็น ดี ที วี ออนไลน์ บริหารงานโดยดอกเตอร์อเนกพันธุรัตน์ ขอขอบคุณข้อมูลภาพและข่าวจากคุณนันทพัฒน์วงใหญ่ ผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ห้าดาวทัพประจำจังหวัดลพบุรี นพรัตน์ทองแก้วลำดับภาพตัดต่อ ภัยรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าว รายงาน